5 เพลงน่าฟังจาก HK
ยามันอยู่ในท้องเย็ดแม่ไอ้สัตว์ can't breathe can't fight คนมันเราจะปลอมลูกกูคิดมากไป กูยังไม่ว่างคุย I'm on my flight แต่เธออยู่ในคลับยิงกูเสื้อไว้ลาย Shawty girl she was suck for me มึงเอาอาการ and what you want for me And not a corner พี่กูยิงใน street มึงเห็นกูนิ่งก็เพราะว่ากูยังมีสติสูบกัญชากัญชากัญชาในเมื่อก่อนกูก็ไม่เคยมีตอนนี้นั่งดูตามมันเข้ามา อยู่สภาพเป็นผิวแทบจะโอดีแต่ว่ากูมีพี่กูข้างๆเธอต้องการให้กูเป็น no me ขอโทษที I'm rich to star and I'm with the gang on one day we can live it on the life ผู้คนจะชี้เพราะกู famous แต่ว่าข้างในกูไม่เพนในทุกๆวันกูต้อง pray ใครบอกว่ากูเป็นกันเองไม่รู้แต่มึงพูดกันไม่เองกูให้มึงดูกูจากในเพลงเพราะว่ากูพูดทุกอย่างลงเพลงเมื่อ lean on
พูดอย่างมาก
Baby I can't let you stress on When I put your dress on ฉันให้เธอ what if you want แต่เธอกลับทำเหมือนฉันโง่แต่ถ้าเขานั้นดีกว่าฉัน เธอต้องเลือกตามใจเธอเองฉันคงไม่อยากย้อนกลับไปที่เดิมคนเดิมที่ฉันเป็น Baby girl what you doing right now now Fucked up like a communist when I feed my whole gang มึงไม่พร้อมสักทีบางเวลา bitch I'm on lean Do not try not to text บอกเธอพอทุกทีปัจจัยที่แคบกูเปลี่ยนให้มันเป็น life เพลงในตรงกูเปลี่ยนให้มันเป็น style ไปเรียกมาด้วยคนที่บอกกูบ้าใจกูบอกไม่น้ำเลย chosen one เอายาไป mix Sprite หลังจากนั้นเพื่อนกู say less I'm trying to find some place run away from city. My bro, he gon' hop on vans for these bricks. And ECG we taking over now, yeah, we busy. Man, I'm on my own ไม่ต้องการใครมาปลอบนี่ไม่ใช่ famous song บอกกับเธอไปไม่ต้องรอ
เธอไปแบบไม่ลาแบบว่าเธอไม่บอก และกูต้องการแค่ยาไม่ต้องการให้เธอมาบอกกู take it in drug เพื่อที่จะลืมแต่มันก็เหมือนเดิมตลอดฉันเพิ่งรู้ว่ามันทรมานตอนที่กูแย่และไม่มีเธอมา